ผมนายศิลป์ชัย เนยคำ ตำแหน่ง หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา และครูผู้สอนรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ขอนำเสนอผลงานนวัตกรรม การใช้วิธีการสอนว่ายน้ำแบบฐานสีที่มีต่อ ทักษะ การว่ายน้ำฟรีสไตล์ของนักเรียน การสอนว่ายน้ำโดยใช้ระบบฐานสีเป็นนวัตกรรมที่สำคัญในการพัฒนา ทักษะ การว่ายน้ำของผู้เรียน โดยเฉพาะในกรณีที่ชั้นเรียนมีผู้เรียนที่ทักษะการว่ายน้ำแตกต่างกัน การใช้ระบบฐานสีช่วยให้ครูผู้สอนสามารถแยกแยะ และประเมินความสามารถของผู้เรียนในแต่ละขั้นตอนได้อย่างชัดเจน การใช้สีเป็นเครื่องมือในการแยกขั้นตอนการเรียนรู้ ยังช่วยลดความเครียดและความกลัวของผู้เรียน โดยเฉพาะในเด็กที่เริ่มต้นเรียนว่ายน้ำ กระบวนการในการออกแบบและสร้างนวัตกรรมขั้นตอนแรกของกระบวนการเริ่มต้นจากการทบทวนงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ศึกษาแนวทางการสอนและพัฒนาทักษะการว่ายน้ำเพื่อเข้าใจปัญหาและโอกาสในการออกแบบกระบวนการสอนที่เหมาะสม ครูผู้สอนได้พัฒนาวิธีการสอนโดยใช้สีเป็นเครื่องมือสื่อสารการเรียนรู้ โดยแบ่งออกเป็น 3 สีหลักที่เข้าใจง่าย สีเขียวสำหรับทักษะที่ต้องการปรับปรุง เพื่อเน้นความระมัดระวัง สีเหลืองสำหรับทักษะที่ทำได้ดี แต่ยังต้องการการพัฒนาเพิ่มเติม สีแดงสำหรับทักษะที่ทำได้ดีมาก พร้อมก้าวสู่ระดับถัดไป การนำนวัตกรรมสู่การปฏิบัติครูผู้สอนเริ่มใช้ระบบฐานสีมาใช้ในการฝึกว่ายน้ำ โดยประเมินก่อนเรียน ระหว่างเรียน และหลังเรียน แบ่งผู้เรียนเป็นกลุ่มสีตามระดับความสามารถ ที่ผู้เรียนแสดงออกมาในขณะฝึกฝน การติดตามผลจะทำอย่างต่อเนื่อง โดยครูจะปรับเปลี่ยนสีเมื่อผู้เรียนมีพัฒนาการ เพื่อแสดงถึงความก้าวหน้าและสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ ครูผู้สอนจะเริ่มใช้ระบบฐานสีสำหรับการพัฒนาผู้เรียน โดยแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มดังนี้ กลุ่มที่ 1 การดำน้ำเป่าลม โดยให้ผู้เรียนดำน้ำ 20 ครั้ง 1 วินาทีต่อ 1 ครั้ง กลุ่มที่ 2 สีเหลืองการลอยตัวคว่ำหน้า กลุ่มที่ 3 สีแดงการหมุนแขน เตะขา
หนึ่งนับด้วย
กระบวนการสอน
สอง
เริ่มจากการอบอุ่นร่างกายก่อนลงน้ำ
สาม
และการสร้างความคุ้นเคยกับน้ำ สร้างบรรยากาศในการเรียนเพื่อลดความกังวล ต่อด้วยการฝึกการดำน้ำเป่าลม การลอยตัวแบบคว่ำหน้า และการหมุนแขน เตะขาในท่าฟรีสไตล์ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ผู้เรียนสามารถพัฒนาทักษะการว่ายน้ำจนเกิดความชำนาญ โดยระบบฐานสีจะช่วยให้ครูผู้สอนสามารถประเมินและติดตามความก้าวหน้าของผู้เรียนได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ อีกทั้งยังสามารถปรับปรุงและปรับวิธีการสอนได้ตามความสามารถที่แตกต่างกันของผู้เรียนในแต่ละขั้น ผลการจัดทำนวัตกรรมและประโยชน์ที่เกิดจากการใช้นวัตกรรม ต่อการจัดการเรียนรู้การสอนด้วยระบบฐานสีเหมาะสำหรับชั้นเรียนที่มีนักเรียนจำนวนมาก ช่วยให้ครูบริหารจัดการง่ายขึ้น ติดตามผลการเรียนได้ต่อเนื่อง และปรับสอนได้เหมาะสม นักเรียนเห็นความก้าวหน้าของตัวเอง ลดความเครียด มีความสุขในการเรียน นอกจากนี้ระบบนี้ยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการสอนกีฬาอื่น ๆ หรือกิจกรรมที่ต้องแบ่งระดับความสามารถ ช่วยให้การสอนมีประสิทธิภาพและตอบโจทย์ความต้องการผู้เรียนที่หลากหลาย